สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดป่าเนาะ
วัดป่าพระนิรนาม
ค่ะ พระนิรนามค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปตามตัวเลขนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอาแล้วตั้งแต่วันที่6แม่นบ่
แต่เพิ่นจะให้มื้อนี้
แต่เพิ่น
ให้ปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกับทีมงานของเฮาเพื่อที่ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ เนี่ยค่ะเดินร่วมเดินทางนะคะ ไปกับเจ๊ตังคนภูไทยแม่นบ่ค่ะ
สวัสดีค่ะช่องของมนตการเด้อฝากติดตามเจ๊ตังน้ำ
นี่นะคะ แล้วก็ คนขับรถค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บุญธรรมนำโชคนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเดินทางไปเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อนี้ทุกคนหลาย ๆ ท่านก็รอคอยนะคะ
แมน
แต่แอดก็ขอโทษท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่โทรเข้ามาทักเข้ามานะคะ ถามว่าพระอาจารย์นิรนามเพิ่นอยู่วัดใดชื่อหยังตอนนี้เพิ่นยังบ่สะดวกที่จะเปิดเป็นทางการแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะเพิ่นกะคือว่าแหล้วเนาะย่านมันดังแล้วก็ย่านมันแบบบางเทื่อเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเพิ่นก็เคยให้เลขเข้ามาทุกคนก็สิฮู้จักดี
แม่นค่ะ
ว่าแต่ได้ยินเสียงก็ฮู้เลยว่าเป็นไผ
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วก็ย่านแบบว่าเว้าง่ายๆบางเทื่อก็ย่านมันอันตรายเนาะ
ค่ะ
เฮาก็บ่รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นในอนาคตเนาะเฮาก็ต้องเอาความปลอดภัยของเพิ่นไว้พร้อมนะคะ
แต่ แม่นค่ะ มิฉะนั้นแล้วผู้ใดที่รอติดตามตัวเลขอยู่กับติดตามได้ทั้งช่อง YouTube ต่างๆนะคะ เพราะว่าทีมงานช่อง
ค่ะ
YouTube หลายๆ ช่องเนาะค่ะ เพราะว่าจากมนตการผ้ารวยเจตังคนผู้ไทยคุณธรรมนำโชคนาเฮห้านาราบนี่หลายๆ ช่องเนาะค่ะ ที่แอดประเดเอ่ยถึงนะคะก็จะติดตามตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมมานำให้เสนอให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ และถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญกะช่วงนี้ก็ให้ผ่านทางแอดมินแต่ละช่องก่อนเนาะค่ะเพิ่นยังบ่สะดวกนะคะอันนี้ก็ทำตามกฎของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอันสมมติว่าคันผู้ใดโชคดีงวดนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดโชคดีงวดนี้
ค่ะ
เฮาก็สิได้ร่วมทำบุญกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนี่เฮ็ดหยังไดก็สร้างกำแพงวัด
แม่น
เมมแล้วก็เทพื้นทางขึ้นมาใช่ไหม
ซีเมนต์ซีเมนต์เทซีเมนต์หรือว่าทางไปสวรรค์เพิ่นจะเอิ้นทางไปสวรรค์เด้อค่ะ
ทางขึ้นวัด อ๋อเพิ่นเอิ้นทางไปสวรรค์เนาะแล้วก็สร้างรูปเหมือนของ
ปู่ตาเดียว
ค่ะปูตาเดี่ยวนะคะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นก็เว้าให้ฟังเทื่อเฮาโชคดีในงวดนี้เฮาก็จะได้ร่วมทำบุญนำกันนะคะ
นี่ แต่ท่านใดที่ถึงจะบ่มีโชคแต่อยากร่วมบุญอยากทำบุญก็ได้คือเก่าค่ะ
ก็ได้ คือเก่าทักทายมาทางแอดมินเฮานี่ล่ะแต่ละช่องละช่องนะคะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะกับวันนี้เด้อค่ะอาจมีโชคงวดนี้นะคะ
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นอาจจะเปิดวัดก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็รอรุ่นไปพร้อมๆกันนะคะ
แมนแมน แมน
ตอนนี้เราก็ต้องทำตามกฎของเพิ่นเนาะค่ะ
แล้วก็เอาความปลอดภัยของเพิ่นพร้อม
แอดก็จะนำแม่นค่ะแม่นค่ะ
เฮาก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่เด้อท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเฮาสิทายไปโลดเฮาก็เบิ่งสถานการณ์อยู่ จอดให้ยัง
โชเฟอร์ก็จอดดูดูค่ะ
เดี๋ยวโอ้ยทางมันโค้งเขาไปเลยมันโค้งเกะกะเด้
มันทางติดอยู่พี่ มันจะทำให้รถติด
ใช่ใช่
นี่นะคะโอ้ยจังหวัด
อัน
ลงคลิปจังหวะให้โซเฟอร์ค่ะ
เอาเป็นหยังดอก
พอจังง่ายมันก็จอดให้ครับเอง
มัน เอา
กาแฟ
กันเองเด้อท่านผู้ชมเด้อเฮาแบบกันเองกันเองมัน
เราเป็นพี่น้องกันเนาะค่ะ
เนาะ
ใส่เขาก็ไปน้ำกันมีใส่กระแบ่งปันแล้วกัน
ค่ะ
แบ่งโชคลาภให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเฮาก็อยากให้ทุกคนที่ติดตาม ช่อง YouTube นะคะได้มีโชคมีลาภน้ำกันเนาะค่ะ
แมน ค่ะ ตัวเลขที่เฮาสิติดตามไปเอาน้ำเพิ่นนี่ ถามว่า ความมั่นใจนี่มีเท่าไหร่ อันคำว่าตัวเลขนี่เฮากับบ่ได้ การันตีหรือฟันธงนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าพูดถึงว่าเท่าที่ผ่านมานี่ตัวเลขเพิ่นนี่คือให้นี่มันเข้ามาตลอดเด้
แม่นค่ะ
แม่นบ่เก๋
แม่นค่ะ
นะคะ
ต้อง FC แฟนพันธุ์แท้จะรู้เนาะค่ะ
บ่รู้แล้วก็ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นว่าแม่นค่ะแม่นค่ะ
การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะเฮาก็บ่ได้
แต่ก็บ่ได้หวังว่าให้ท่านผู้ชมนี่คือว่าทุ่มจน
ค่ะ แม่น
หมดตัวเพราะบางคนก็ว่ามีหน้าขายหน้ามีรถขายรถก็บ่ถึงขนาดนั้นเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็คือว่าล่ะ
อยาก ที่เว้านี่คืออยากให้เข้าใจว่าที่เฮามานำมาตามเนี่ย คือว่าเฮามาเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมให้ได้เบิ่งคลิปมันเป็นจังซี่จังซี่ที่ไปที่มาของตัวเลขนะท่านเจ้ามั่นใจที่อยากจะลงทุนหรือเท่าไหร่ก็คือเป็นในส่วนความคิดใช้วิจารณญาณของตัวของท่านผู้ชมเองแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เฮาอยากให้ท่านผู้ชมคิดแบบนี้นะ
ค่ะแม่นค่ะ เพราะว่าเฮาก็มี หน้าที่ตามหาตัวเลขมานำเสนอนะคะและทุกที่ตัวเลขทุกที่นะคะมันก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเขาก็มีความหวังอยู่เนาะพูดถึงอะนะ
ค่ะค่ะ แอดมินก็มีความหวังคือกันค่ะแอดมินก็ลงทุนคือกันนะคะแต่ละงวดเนาะค่ะ
มีความหวัง แต่เขาก็บ่ได้กล้าการันตีเนาะแต่ว่าทายให้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มั่นใจในส่วนลึกของเฮานี่คือเฮาก็มั่นใจเพราะว่า
เนี่ยค่ะ
แต่ว่าท่านผู้ชมก็
เพราะว่าเฮาก็ติดตามมาตลอด
แม่นติดตามเพิ่นมาตลอด ให้ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณเอาว่าอันมองได้ทายได้ทายบ่ได้ ก็ให้เข้าใจนะแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะเนาะ
มาว่าเฮาก็ หลายคนก็อยากได้เนาะพูดถึงตัวเลขนะ
มีแต่ผู้อยากได้ค่ะมีแต่ผู้รอคอย
หลายคนก็อยากได้
โอ้ยรถติดละ
นั่นเห็นบ่ รถติดแล้วค่ะท่านผู้ชมยังบ่ทันได้ฮอด
มัน ขนาดว่าบ่เปิดนี่เนี่ย
เพิ่นขนาดว่าบ่ให้ฮู้ว่าวัดอยู่ไส สถานที่กับบ่ให้ถ่ายบ่ให้เห็นขนาดบ่เห็นนี่คนยังฮู้เพราะว่าคนแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามอีหลีนี่ คือสิรู้เนาะมนทการเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ว่าเพิ่นอยู่ไสนะ
เนาะมันมีจุดตรวจมันก็เลยติดมันมี
อ๋อจุดตรวจไม่ใส่แมสนะ
จุดตรวจ
วัดอุณหภูมิบ่
ทำไมไม่ใส่แมสนะคะ
ค่ะมันต้องเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดเนาะค่ะ
ว่าให้โซ่เฟอร์กัน
เพิ่นก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะคะต้องวัดก่อนเข้าวัดเด้อค่ะ
แมน ค่ะ แมนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าคนหลายๆจะคือเข้าไป
แมนค่ะ ไปใช้กับสร้างมันต้องมีการ มีจุดคัดกรองเนาะค่ะ
จุดคัดกรอง
ขนาดยังมาเปิดก็ยังมีจุดคัดกรองเพิ่นก็เซฟได้ดีคือกันค่ะท่านผู้ชม
ถือว่าเพิ่น แมนถือว่าเพิ่นกะ ให้เฮาต้องให้ความร่วมมือกับเพิ่น
เพิ่นขออย่างมากก็ต้อง
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ชุมชนคนหลาย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันก็ดีแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่
แม่นค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่กะก่อนเฮาสิลงคลิปแต่ละคลิปเนาะค่ะแม่นอยู่เพิ่นห้ามแต่ว่าเฮาก็ขออนุญาตเพิ่นทุกครั้ง
อืม ค่ะ
คันพระอาจารย์เพิ่นว่าอนุญาตได้เฮาก็จังค่อยถ่ายนะคะเพอบางคนก็ว่าอ่านหนังสือบ่ออกกันนั่นนี่บ่ เฮาก็ต้องเห็นใจคนอยู่ทางไกลนำ
เอามา
เนาะค่ะเพราะว่าหมู่เพิ่นก็อยากได้คือกัน
ค่ะ
เฮาก็ต้องซอยกันแบ่งปันกันล่ะค่ะท่านผู้ชมคนไทยนำกันเฮาต้องแบ่งกันแบ่งปันกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนจะซื้อได้บ่ได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับ ดวงกับโชคนำแม่นบ่ค่ะเจ๊ตัง
ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมถึงวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้วค่ะ
จอดจอด
ถึงแล้วนะคะ มันจะมีจุดคัดกรองเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะตอนนี้ขอวัด อุณหภูมิก่อนเด้อค่ะ
วัดอุณหภูมิก่อนค่ะ
นี่นะคะเพิ่นมี ดูแลให้อย่างดีนะคะ จ้าหัวติดนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นก็เขียนไปนะ เขียนไปว่าห้ามไลฟ์สด บ่ได้ไลฟ์สดค่ะเพราะบ่ได้ไลฟ์สดค่ะถ่ายในรถ
ไม่ได้ไล่สดจ้ะถ่าย ถ่ายเอาถ่ายเฮ้าหน่อยไหม ไม่ได้ไล่สด
เพิ่นเฮ็ดคลิปจังซี่หรอครับ
ก็เห็นเพิ่นลงคลิปหลายแล้วดิค่ะแต่เราก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคะ
ไม่ได้ไลฟ์สด
เขาไม่ได้ไลฟ์สดมาค่ะถ่ายคลิป ปิดแล้วนะ
ชัดๆไปเลย 649 649 นะคะ
เอาให้ชัดเลยนะครับพี่น้อง
กับ7หาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่พี่น้องท่านใดเห็นแล้วก็รีบเลยนะครับเด้อ นี่คือแนวทางนะครับ
ค่ะฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยค่ะ
ครับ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 
จ้ะค่ะ
ชัดบ่ครับชัดบ่ภาพชัดบ่ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ649 649กับ75นะคะ
ขีดเส้นใต้
ตัวเลขของปูนะคะท่านผู้ชม
เป็นสี จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ 9 7
บรรยากาศนะคะบรรยากาศอยู่ใน วัดนะคะวัดป่านะคะท่านผู้ชม อุ้ยสวัสดีค่ะคุณยาย แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่ค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ
แต่ว่า รถลงคล่องรถ แต่ลงคล่องเดี๋ยวกับรถพ่วงได้ไหม
ตัวเลขก็ตรงกันนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็ตรงกันกับ ตัวเลขตรงกันกับของ ปูตามแล้วรวยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลข649 649นะคะกับ75นะคะแล้วก็ตรงกับตัวเลขของ เจจินดาน้ำนะคะท่านผู้ชม ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อขอให้สุขุสุขคนโชคดีมีโชคลาภนะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ